สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Ploywy Review กันค่ะสำหรับ EP นี้นะคะพลอยจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่ที่พลอยเพิ่งสั่งมานะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบไร้สายค่ะเพื่อนๆคือแบบดีมากคืออยากได้แบบไร้สายมานานแล้วนะคะเพื่อนๆตัวที่พลอยสั่งมานะคะ จะเป็นของยี่ห้อ MC ตัวนี้ค่ะ Mister Clean รุ่น Duo Slide นะคะ นี่เดี๋ยวพลอยจะมาแกะเพื่อนๆดูกันเลยนี่นะคะเขาก็จะมีกล่องซ้อนกล่องมาอีกนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องก็คือไซส์แบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆแล้วก็น้ำหนักเบามากนี่เดี๋ยวเราจะลองแกะเพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีลงทะเบียนรับประกันสแกน QR code เพื่อลงทะเบียนรับประกันด้วยนะคะ ก็สามารถสแกนแล้วก็ลงทะเบียนได้เลย ภายในกล่องนะคะก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆ มากมายเต็มกล่องเลยค่ะเดี๋ยวพอจะให้ดูชิ้นแรกที่หยิบออกมานะคะสำหรับตัวหัวตัวนี้นะคะ เอาไว้สำหรับซอกซอนในจุดที่มันแคบนะคะ นี่มันก็จะเป็นด้ามยาวๆแบบนี้นะคะ หรือเราสามารถแบบดูดตามซอกตามมุมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะสำหรับหัวตัวนี้นี่ สำหรับตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย ก็จะเป็นท่อส่วนขยายค่ะเพื่อนๆก็เวลาเราดูดฝุ่นใช่ป่ะมันก็จะมีท่อยาวๆอ่ะสำหรับแบบให้เราไม่ต้องก้มลงไปในการดูดฝุ่นอ่ะก็จะเป็นท่อตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆคือท่อมาค่อนข้างสวยนะแล้วก็มีการเคลือบอย่างดีด้วยนะคะ ก็จะมีความแบบมีมุกมุกเงาเงานิดนิดหน่อยหน่อยๆด้วยค่ะงานคือดีนะคะนี่อันนี้ ชิ้นต่อไปนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่จ้าตัวนี้ก็คือหัวแปรงแบบใช้มอเตอร์แบบกระทัดรัดนะคะ ก็มาในรูปทรงที่กระทัดรัดจริงๆค่ะเพื่อนๆก็สามารถต่อไว้กับตัวเครื่องดูดนะคะ ไว้สำหรับดูดได้ค่ะสำหรับพื้นที่ที่แบบเล็กๆก็ใช้ได้อยู่นะคะ นี่อย่างในรถหรืออะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าตรงพื้นหรือตรงพรมอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของตัวที่มันเปิดปิดอย่างนี้ด้วยค่ะ เปิดปิดตึ๊ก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 อย่างนี้นะคะ คือเราแบบสังเกตเห็น เอ้ย มันมีรูปเหมือนยิ้มตรงนี้คือมันมีน็อตใช่ป่ะ แล้วก็เหมือนเป็นอย่างเงี้ยโอ้ย มันเหมือนยิ้มอยู่เลย น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ นี่นะคะ ก็จะเป็นคู่มือค่ะเพื่อนๆนี่ ก็จะมีคู่มือภาษาไทยให้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าตัวนี้นะคะ ก็จะบอกว่ามันมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็มีการใช้งานยังไงบ้าง การประกอบยังไงบ้างนะคะ นี่เราก็อ่านแล้วเข้าใจง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาไทยค่ะนี่ ชิ้นต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนเขาจะมีเป็นเหมือนอะไหล่สำหรับไว้ติดกับผนังติดกับตรงบริเวณที่เราต้องการเอาตัวเครื่องดูดฝุ่นไปเก็บนะคะ นี่ก็จะมีตัวนี้ก็จะมีกาวสองหน้าของ 3M มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีน็อตสำหรับคนที่ไม่ได้อยากใช้แบบไม่ได้อยากเจาะหรือว่าไม่ได้อยากเนี่ยก็ใช้ 3M ก็ได้นะหรือว่าใครที่แบบอยากให้มันติดแน่นติดทนติดนานนะคะ ก็ใช้เป็นน็อตตัวนี้เจาะกำแพงไปเลยจ้า มันก็จะได้แขวนได้อย่างแบบสบายใจไม่ต้องกลัวมันหลุดด้วยนะคะนี่ ต่อไปจ้ะทุกคนนี่ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่ดูดนะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่ไว้สำหรับกักเก็บฝุ่นค่ะนี่จ้าหน้าตาแบบนี้นะคะ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ มีแรงดูดถึง 20,000 PA ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บฝุ่นละเอียดได้ หรือว่าเก็บฝุ่นพวก PM 2.5 ได้ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะสามารถปรับโหมดทำงานได้ทั้งหมด 2 โหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น High และ Eco นะคะสำหรับตัวนี้นะคะมันก็จะมีเป็นแบบที่ดูดฝุ่นแล้วก็มีไส้กรองข้างในนะคะ และนี่ค่ะทุกคนคือตัวนี้พลอยชอบตรงที่เวลาเราใช้เครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมคะ เวลาเราทิ้งเนี่ยบางทีบางยี่ห้อมันต้องแบบแกะนู่นแกะนี่อลังการใช่ป่ะนี่ตัวนี้คือมันสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยทุกคน แล้วก็เทฝุ่นลงถังขยะได้เลย คือแบบเฮ้ยดีอ่ะดูดิเนี่ยเทไปเลย คือเราดูดฝุ่นมาแล้วก็เทเทเทใช่ปะคือบางครั้งเราดูดฝุ่นมาเรายังไม่ได้ต้องการถึงขั้นล้างไส้กรองทุกคนเข้าใจใช่ไหมดังนั้นอ่ะ อันนี้มันคือมันสะดวกแล้วมันก็แบบมันช่องมันไม่ได้ใหญ่มาก ดังนั้นอ่ะ คือเวลาเราเทพวกฝุ่นอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ฟุ้งมากค่ะเพื่อนๆก็ดีเหมือนกันนะแบบเนี้ยชอบชอบอันนี้ชอบจะมีเป็นสายชาร์จแบตอันนี้ก็จะมีให้มานะคะ สายก็ยาวอยู่แต่ว่าอันนี้มันผูกเอาไว้อยู่ค่ะ ก็ อีกหนึ่งชิ้นนี่เขาก็จะให้เป็นตัวฟิลเตอร์มาค่ะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นฟิลเตอร์ HEPA นะคะ ก็สำหรับใช้กับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ อันนี้คือให้เพิ่มมาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ อีกหนึ่งชิ้นจะมีอยู่ในตัวเครื่องดูดฝุ่นอยู่แล้วนะคะ ไปต่อชิ้นต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่จ้า นี่ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหัวดูดค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าชอบมากต้องบอกเลยว่าชอบมากจริงเพราะว่าหัวดูดตัวนี้นะคะเพื่อนๆดู คือมันแบบโยกเยกได้ดีค่ะ แล้วก็เพื่อนๆดูมุมนี้นะ คือมันแบบสามารถแบบ เข้ามุมเข้าอะไรอย่างงี้ได้ คือสมมุติถ้าเราแบบมีพื้นที่ด้านล่างแบบสมมติเป็นชั้นวางของใต้เตียงอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็สามารถแบบดูดมันแบบเห็นปะคือมันตรงมากทุกคนมันใช้พื้นที่น้อยเห็นปะดูดเข้าไปปื๊ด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 อย่างนี้ได้เลยนะ นี่คือมันสะดวกมากแล้วก็นี่พอเราโยกโยกได้นี่หัวแบบนี้เลย และตัวด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นมันจะมีล้อแบบ 360 องศาค่ะเพื่อนๆซึ่งมันหมุนได้แบบรอบทิศเลยนะและตรงหัวตรงนี้เพื่อนๆคือนุ่มมากเอาจริงนุ่ม feel เหมือนขนตุ๊กตา หัวแปรงตัวนี้นะคะ เป็นแบบดูโอซึ่งมันจะช่วยเก็บฝุ่นได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆและตัวนี้นะคะ มันเป็นไมโครไฟเบอร์ค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้ค่ะว่าไมโครไฟเบอร์นะคะ มันช่วยดักฝุ่น ดักสิ่งสกปรกได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็เอาอยู่จ้าหัวแปรงตัวนี้นะคะ ทุกคนตัวที่ดูดตัวนี้มันสามารถถอดแล้วเอามาทำความสะอาดได้ด้วยนะคะ ซึ่งแบบสามารถถอดได้อย่างง่ายดายเลยนะ แล้วก็เอามาทำความสะอาดเอามาล้างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมหรือขนน้องหมาน้องแมวนะคะ อย่างบ้านพลอยนะคะ ก็จะมีน้องเอมม่าค่ะ ก็คือจะมีขนน้องเอมม่าตรงพื้นเยอะมากทุกคน แต่เอาตรงไม่สู้กับผมพลอย ผมพลอยตรงพื้นเยอะกว่านะคะ ก็มันจะแบบมีทุกวันนะทุกคนไม่ต้องห่วงมีทุกวัน ดังนั้นนะเราก็ต้องคอยดูดคอยแบบทำความสะอาดบ้านเป็นประจำนะคะ ไม่งั้นก็คือมันจะแบบเต็มไปหมดเลย มันจะมหาศาลเลยเพื่อนๆนี่นะคะ จะเป็นแปรงเก็บฝุ่นอเนกประสงค์ค่ะเพื่อนๆซึ่งตัวนี้นะคะ มันจะเป็นมาเป็นหัวแปรงแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราไม่ได้อยากใช้หัวแปรงนะคะ เราก็ลูดมันลงแล้วก็เอาไว้ดูดฝุ่นตามจุดต่างๆก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบใช้แปรงเราก็ดึงมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันค่อนข้างสะดวกมากเลย จะเป็นแปรงทำความสะอาดค่ะเพื่อนๆนี้ให้มา1ชิ้น ชิ้นต่อไปนะคะก็เป็นหัวใจหลักของเครื่องดูดฝุ่นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีก็คือใช้ไม่ได้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นด้ามจับพร้อมแบตเตอรี่ในตัวนะคะทุกคน
ความจุแบตของตัวนี้จะอยู่ที่ 2,200 แอมป์
ในส่วนของการใช้งานแบบต่อเนื่องนะคะ ตัวนี้นะคะ หลังจากเราชาร์จแบตเต็มแล้วเอามาใช้นะคะ เราจะใช้ได้ยาวนานถึง 35 นาทีเลยค่ะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
วิธีการประกอบนะคะ เราก็เอาตรงตัวเครื่องกับตัวด้ามจับที่มีแบตเตอรี่ค่ะ ต่อเข้าด้วยกัน จากนั้นเราก็จะต่อท่อยาวกันค่ะ หัวที่เขาให้มามีทั้งหมด 4 หัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ให้ดูทีละหัวกันค่ะ ถึงเวลาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องดูดฝุ่นกันแล้วค่ะทุกคน และนี่ก็คือกับดักที่พลอยวางไว้ให้กับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย เริ่มแรกนะคะ เรามาฟังเสียงของเครื่องดูดฝุ่นกันก่อนค่ะ อันนี้จะเป็นโหมด Eco และอันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบ High นะคะ ถึงเวลาดูดฝุ่นแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปดูดกัน ไม่รู้ว่ามันจะดูดเข้าหมดไหมทุกคนหุยดูดิ แรงดูดมันแรงดูดเยอะมากทุกคน คือแบบยังไม่ทันถึงตรงตัวฝุ่นนะคะ มันก็คือดูดเข้ามาในเครื่องดูดฝุ่นเรียบร้อยเลยค่ะเพื่อนๆ และตัวนี้นะคะสามารถเข้าที่แคบได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใต้เตียง ใต้ชั้นวางของนะคะ ก็สามารถเข้าได้อย่างง่ายดาย แถมขยับได้แบบ 360 องศาด้วยจ้า แถมตัวนี้น้ำหนักเบาค่ะ เพียงแค่ 2.8 กิโลกรัมเท่านั้น สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะดูดพรม ดูดโซฟา ดูดในรถนะคะ ตัวนี้ก็ดูดได้จ้ะ เดี๋ยวพลอยจะมาทดสอบกับตรงขอบประตูที่มันสกปรกมากๆนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวแปรงในตัวค่ะ ก็คือสามารถเอาแปรงนะคะสะบัดสะบัดสะบัดขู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 ดนะคะ ให้ฝุ่นมันออกมา แล้วก็ดูดเข้าไปในเครื่องดูดได้เลย คือทำมาแล้วรู้สึกว่ามันสะอาดขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ที่เห็นมันมีคราบดำๆนะคะ อันนั้นคือเอาไม่ออก คือต้องใช้เป็นแบบผ้าชุบน้ำเช็ดเท่านั้นนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นหัวดูดซอกซอนค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถดูดตามจุดต่างๆได้นะคะ อย่างตัวนี้พลอยเห็นมันมีหยักใยขึ้นตรงเพดานพอดีพลอยก็เลยลองเอามาดูดหยักใยในบ้านของพลอยนะคะ ก็คือดูดได้อย่างสบายๆเลย ถังเก็บฝุ่นขนาด 0.6 ลิตรนะคะ ก็เต็มไปด้วยฝุ่นที่ดูดมาในวันนี้ค่ะ คือมันเยอะมาก หลังจากพลอยใช้เสร็จนะคะ เราสามารถถอดแบตออกมาแล้วชาร์จแบบนี้ได้ค่ะ วางแล้วไม่เกะกะชอบมาก เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวใหม่ของพลอย ตัวนี้มัน work ใช่ไหมมันดีใช่ไหมก็ถ้าเกิดใครอยากจะไปตำนะคะ ก็สามารถไปสั่งได้ที่ร้านนี้เลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ที่ร้านนี้นะคะเขาจะมีรับประกันตัวเครื่อง แล้วก็สำหรับตัวแบตเตอรี่ให้ 1 ปีเต็มด้วยนะคะ ก็มั่นใจได้ค่ะถ้าสั่งซื้อกับร้านนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะไปสั่งก็คลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยวพลอยทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปพลอยมากๆนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปพลอยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ
ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ เจอกันคลิปหน้า บาย